เราก็เวลาเที่ยงคืนนะคะ
ที่สอง
เอาที่สองแล้วค่ะ และแล้วเราก็ได้เจอกับซุปตาแล้วนะคะ
ได้เจอแล้วซุปตามาแล้วซุปตาของเราในเทปนี้
ค่ะ
พอดีเลยชนกันเลยลูก
อะไรไม่เกี่ยวอะไรกับซุปตา
นั่นเปิดกล้อง
อะไร
พนันกันไหมพี่เอ๋ไม่อาบน้ำนะ
อาบเออ
อ่ะพรุ่งนี้
ได้ตังค์
พี่เอ๋ไปเอาผ้ามาอาบที่นี่ซะมันดึกแล้ว
พี่เอ
เดินเป็นเพื่อนพี่เอ๋ไป
พี่เอเตรียมนอนใช่ไหมอ่ะ ไปไปกับพี่เอนะไป
ไปไปไปเอา
ซุปตาทั้งที
พี่เอ๋เอาชุดมานอนนี่ซะไปอาบน้ำคนเดียวมันดึกแล้ว
โอเคค่ะซุปตาเลยนะคะโอเคไปไป
ไปไปไป มีเพื่อนนอน
ออมแอม
โอ้ผู้หญิง โอเคเชียโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะคะต่อไปเราจะไปช่วงประสบการณ์คนหัวลุกนะคะทำไมเงียบจังเลยอ่ะโอ้ยร้านแค่นี้ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศน่ากลัวมาก นอนเต็มเลยค่ะแล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วย ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้ว บรรยากาศมันเดินอยู่ทางปารีสเลย <laughs> ตอนนี้พี่ยิบคงจะหลับแล้วค่ะ พี่ซุปตาเตะตะแกรงตอนนี้เรามาสำรวจนะคะ
น่ะ ร้อนตรงไหน พัดลมเต็มๆเลย เปิดแอร์ด้วยพัดลมด้วย
ตอนนี้ซุปตาเรากำลังไปอาบน้ำกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังดู We are so
โอ้โห
แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นพุงโล
อุ๊ยแรง
แรง
E S R
นี่พาพี่เหรอ
Okay.
ค่ะ
พี่บีแลกกัน บีบีเอาสีเขียว
ไม่ เอาก็นี่ไงสีเขียว
เอ้ยเดี๋ยว
พี่เอาสีเขียวอ่ะ
ก็พี่พี่บอกว่า B B L สีเขียว
บีบีเอาสีเขียวบีบีเอาสีเขียว
ชีวิตเป็นแบบนี้คงต้องเลือกเอา
พี่จริงอ่ะ พิธีกรต้องรอซุปตาอาบน้ำเสร็จแล้วก็หลับนะ
Very TV Very TV Very TV Very TV
ที่ที่ไฮถ่ายอยู่ข้างห้องชั้นสองอะชั้นสองอะเปลี่ยนไอ้อะไรล่ะเขาเรียกที่คาดผมอะ
ฉันสอน อืม
ไอ้อ้อนน่ะมันเป็นมันเป็นสไตล์ลีแบบเป็น costume อะแล้วมันก็พูดว่าเอ้ยอย่างนี้เลยนะคะเปลี่ยนเลยนะคะเอ้ยอย่างนี้เลยนะคะเปลี่ยนเลยนะคะเอ้ยอย่างนี้เลยนะคะเปลี่ยนเลยนะคะไม่หมอค่ะคิดว่าอย่างนี้สวยกว่านะไม่มันไปใช่
อย่าพูดชิ
ออกรายการนะคะมาเซ็นเซอร์ไม่ได้
สามสี่ action
โอ้โหเก่งจริง
โอเค เพลงนี้ผ่านนะคะ action อ่าฮ่า cut cut เพลงหยุดเพลงหยุด
อยากกินรองเท้าไหม
เว้ยคุณบอกฉันนะคะ
มาจากไหนนะคะรู้เลยเกิดที่ไหนอ่ะ
คนพร้อมนะคะ หมวกพร้อมนะคะ กล้องพร้อม เพลงพร้อมนะคะ โอเคนะคะ ไฟเอฟเฟกต์โอเคนะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สามสี่
คนครอบครัวนี้พร้อมไหมคะ
ไม่เต็มค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาถ่าย MV นะคะ
ก็มีกี่ชิ้น
อุปกรณ์มี เออที่คาดผมสิบอันนะคะมีหมวก
นับไม่ถ้วน
มีหวี มีกระจก มีหวี มีกระจก มีหวี มีกระจก มีหวี มีกระจกค่ะแล้วก็มีนางเอกด้วยค่ะ
คงต้องเลือก I love you
หนูยังไม่ได้ไป birthday เลยพี่เอ๋
ไหน
มือถือไม่ได้เอามา
โอ้ย birthday ตรงนี้ก็พอ
พี่เอ๋ยังแกะของขวัญไม่หมดเลย
ค่ะตอนนี้
เนี่ยกำลังจะแกะอยู่นะ
ตอนนี้จะนอนแล้วนะคะ
อ้าวถ้าแกะก็เปิดไฟสิดูด้วย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไฟ
ขอดูด้วยอ่ะ ของแม่เจ้าโอล่ะ
ไม่ต้องเปิดไฟ
อ้าวพี่เอ๋ยังไม่ได้ยกมาสักหน่อย
นี่ไง
นี่
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป
แล้วกล่องตรงนี้ก็กล่องตรงลู่วิ่งเหรอพี่เอ๋
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นมาพร้อมแต่เช้านะคะ ตอนนี้ตีสองแล้ว
ฮะ
กล่องตรงลู่วิ่งใช่ไหมอะ
ซุปตามาแล้ว
ไม่ใช่ไม่รู้ของใคร ของพี่คามแต่นานแล้วอะไรของแกก็
Goodbye baby goodbye Good night everyone
ครับ
G D G D
จะทำได้ไหมบีบี
G D G D baby baby
บีบีว่าทำได้ไหมอะ
ทำอะไรได้คะ
พี่เอ๋วันนี้หมดไปเยอะไหมถึงหกพันไหม
เยอะ ไม่ใช่พูดผิดทำได้
ฮะ เยอะอยู่นะของเขินปันนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบายซุปตาซุปตายังไม่นอนแต่เราจะนอนละบ๊ายบาย
บ๊ายบายสามรอบแล้ว
นะคะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านตอนนี้เวลาสามโมงแล้วนะครับเพิ่งตื่นค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
ซุปตาของเรานะครับ อ่า ตื่นเช้ามาไปกลับบ้าน
ปวดตา
ตอนนี้อยู่บนรถนะครับเรากำลังจะกลับบ้าน
ไหนบอกรายการจบแล้ววะ
ยังไม่ได้ลารายการเลย
อันนี้มัน เก็บตกใช่ไหม
ไม่ได้ลารายการเลย ตอนนี้ก็มาถึง มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ โอ้โห เราขอจบรายการเพียงคนเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่กวางไม่อยู่
เหรอ
เราเลยต้องลารายการคนเดียว บ๊ายบายเจอกันใหม่ตอนค้างคืนซุปตาตอนหน้า บ๊ายบาย